เออระเบิด
โอ้สายไฟมันอยู่ไหนมันร้อน เปิดช่วย
เปิดลูก เออเอาจุกออกจุกจุกเฮ้ยเดี๋ยวบีบบีบดึงสลากออกดึงสลากออก ดึงดึงงัดตรงไหนไปจับนี่ ดู เอาเลยกดเลยทั่ว กดเลยกดเลยทั่ว กดเลยทั่ว เฮ้ยมึงดึงสลักออกยัง ไอ้สลักนี่นะ
ออกแล้ว
เออ เออเฮ้ยไปอยู่เลย เออ ใครจะเข้าใกล้ไหนเข้าใกล้ไหน
พวกนี้ สายไฟมันอยู่ไหนมาก
เอ้ยอย่าเข้าไป มันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
สายไฟมันอยู่ไหนมาก
เอาน้ำมาก่อน เอาน้ำน้ำมากระถางนึงอะ
แจ้งอะไรได้ไหมล่ะ